สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกขนมแมวเลีย แล้วก็มาดูว่าแจงเลือกขนมอะไรให้น้องกินกันนะคะทุกคนวันนี้ โดยชิ้นแรกที่แจงเลือกมานะคะ อันนี้เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะทุกคน มันจะเป็นขนมแมวเลีย แบบเป็นซองแบบนี้
ซึ่งอันนี้เป็นยี่ห้อ
เพียวพูรี่โอเค ข้างในมันซองมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนข้างในก็จะมี ส่วนข้างในก็จะมี ซองขนมแมวเลียข้างในประมาณ4ซองค่ะ จริงๆแล้วขนมแมวเลียค่ะ มันก็มีหลายลักษณะนะคะทุกคน แล้ววันนี้แจงเลือกมาก่อนหน้านี้ แล้วเดี๋ยวแจงให้ดูอีก2แบบที่แจงเลือกมาที่เป็นขนมแมวเลียเหมือนกัน ซึ่งน้องน่าจะชอบ เป็นยี่ห้อนี้ อันนี้ก็มาในราคา 60 บาทเหมือนกันค่ะ <laughs> ซึ่ง เป็นยี่ห้อกินโนะมีข้างในอยู่ประมาณ4ถ้วย ถ้วยละ10กรัม มาอ้อนแล้ว โอเค เป็นอันนี้ อันนี้ก็มาในราคา 60 บาทเหมือนกัน มี 5 ซอง ซองละ 8 กรัม แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเป็นแผ่นนะทุกคน น่าจะเห็นในรูปเนอะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูอีกทีนึงว่า โอเค ข้างในมันเป็นแบบรูปหรือเปล่า ส่วนอันนี้มันจะเป็นขนมแมวเป็นแบบฟิชไดทุกคน มันจะเป็นเนื้อสดที่แจงเลือกมาคือเป็นเนื้อปลาแซลมอน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าเหมียวที่บ้านจะชอบไหม ทีนี้เรามาเข้าสู่โหมดสาระสำคัญนิดนึงนะคะ คือสำหรับการเลือกขนมให้น้องแมวนะคะ คือเพื่อนๆอาจจะแบบถ้ายังไม่เคยซื้อหรือแบบลังเลที่จะซื้อควรดูอะไรบ้างเวลาซื้อขนมให้น้องนะคะ ทุกคน หนึ่งเลยนะคะทุกคนสิ่งที่ควรจะดูคือควรดูฉลากด้านหลังก่อนที่เราจะซื้อขนมให้น้องนะคะ เพราะว่าจริงๆปกติด้านหลังอ่ะเขาจะมีข้อแนะนำในการกินให้น้อง ซึ่งข้อแนะนำที่ มีฉลากอยู่ด้านหลังส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นว่าปริมาณการกินของแบบ ของขนมแมวเลียชนิดนี้ควรให้น้องกินที่เท่าไหร่ แล้วก็แกะแล้วเก็บไว้ได้กี่วัน แล้วก็วันหมดอายุ ซึ่งมันก็ยังสำคัญอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเลือกแล้วแบบ เราไม่ได้ดูอะแล้วเราเก็บไว้นาน เราแบบคิดว่าเราจะซื้อมาเพื่อเก็บไว้ให้น้องกินนานๆเนี้ยเราอาจจะดูฉลากนิดนึงว่ามันหมดอายุแล้วหรือยัง ว่าอีกนานแค่ไหนมันจะหมดอายุ <laughs> ส่วนข้อที่2นะคะ ถ้าเราแบบ น้องแมวของเราอะมีโรคประจำตัว เช่นแพ้อาหารหรือว่า แบบส่วนผสมบางอย่างที่แบบเราไม่ควรให้น้องกินหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ควรดูฉลากมากๆเลยทุกคนว่าขนมนั้นเนี่ยเขามีส่วนผสมอะไรบ้างที่แบบทำให้น้องแพ้ไหม ข้อที่3ที่เราจะต้องดูเลยก็คือสำหรับคนที่แบบซื้อขนมใหม่ๆให้น้องแบบน้องยังไม่เคยกินเลยยี่ห้อนี้ แต่มันอาจจะไม่มีแบบส่วนผสมอะไรที่ทำให้น้องแพ้ แต่ว่า สังเกตอาการน้องนิดนึงเวลาที่น้องกินนะคะว่าแบบ มีอาการ อะไรหรือเปล่า เช่นกินแล้วน้ำตาไหลไหม ซึ่งมันอาจจะแบบ <coughs> ส่งผลให้น้องแมวเราอ่ะอาจจะแบบแพ้บางอย่างที่อยู่ในนั้นหรือเปล่าเกิดใหม่ <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ข้อ5นะคะทุกคน ถ้าอยากให้มั่นใจว่าขนมแมวชนิดนี้น้องกินได้แน่นอน ถูกผลิตมาสำหรับน้องแมวจริงๆอะค่ะทุกคน ฉลากอะด้านหลังอะเขาจะมีการจดทะเบียน อาหารสัตว์ไว้ ซึ่งถ้ามันไม่มีอะจริงๆเราก็อาจจะเลี่ยงนิดนึงก็ดีเนอะ ถึงแม้ว่ามันจะราคาถูกมากเลยก็ตาม เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็อาจจะต้องดูนิดนึง แล้วที่สำคัญนะคะทุกคน เราไม่ควรให้น้องกินแบบมากจนเกินไป ซึ่งถ้าเกิดแบบกินเยอะเกินไปอ่ะ มันอาจจะแบบจากที่น้องจะได้สารอาหารที่เพิ่มเติมเข้าไป มันอาจจะทำให้น้องแบบมีโรค ต่างๆแทรกเข้ามา เช่นพวกเรื่องกระดูก เรื่องข้อต่อ หรือว่าแบบเป็นโรคเบาหวาน โรคนิ่วนะคะทุกคน ซึ่งถ้าจะให้น้องกินเงี้ย ก็ควรแบบ นั่นแหละดูฉลากหรือว่าปริมาณที่เหมาะสมที่น้องควรจะกินต่อวัน แล้ววันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยส่วนไหนของขนมน้องแมวหรือว่าแบบ รู้สึกว่าน้องชอบมากแล้วก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย แฮปปี้บายบายสิ แฮปปี้ แฮปปี้บายบายผู้ชมสิ กินอิ่มนอนหลับ